หมอมนูญเผยฟาวิพิราเวียไม่ลดอาการโควิดควรหยุดใช้ วันที่ เก้า กันยายน นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าทราบจากสื่อต่างประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการศึกษาแบบสุ่มและมีกลุ่มควบคุมเปรียบเทียบยาฟาวิพิราเวียกับยาหลอกที่ทำในประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และบราซิล สร้างความผิดหวังให้กับบริษัทยาของญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ยาตัวนี้โดยผลงานวิจัยนี้เพิ่งตีพิมพ์ลงในวารสาร Clinical Infectious Disease เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาทำในช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการศึกษาขนาดใหญ่ในคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยให้ยาภายใน ห้า วันหลังเริ่มมีอาการรวมทั้งหมด สิบ วัน ซึ่งมี ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่ได้รับยาฟาวิพิราเวีย และอีก ห้าร้อยแปดสิบแปด คนได้รับยาหลอก ผลการศึกษาค่ะพบว่ายาฟาวิพิราเวียไม่แตกต่างจากยาหลอก ไม่ช่วยทำให้อาการของโรคโควิดดีขึ้น ไม่ลดความรุนแรงของโรค ไม่ลดอาการป่วยหนักเข้านอนโรงพยาบาล ไม่ลดจำนวนไวรัสในร่างกาย แต่คนที่กินยาฟาวิพิราเวียจะมีกรดยูริกสูงขึ้นถึง สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยาหลอก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในการศึกษานี้พูดถึงประเทศที่ยังใช้ยาฟาวิพิราเวีย มีประเทศรัสเซีย อินโดนีเซีย ดูไบ และประเทศไทยรวมอยู่ด้วย บทสรุปของการศึกษานี้คือไม่ควรนำยาฟาวิพิราเวียมาใช้ในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ถึงเวลาที่ประเทศไทยควรหยุดใช้ยาฟาวิพิราเวียค่ะ ขณะนี้ยาโมนูพิราเวียปัจจุบันราคาไม่แพงกว่ายาฟาวิพิราเวีย ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็เลิกใช้ยาฟาวิพิราเวียนานแล้ว และเข้าถึงยาโมนูพิราเวียและแพ็กโลวิดซึ่งมีหลักฐานพิสูจน์ลดความรุนแรงของโรค ลดการเข้านอนในโรงพยาบาล ทั้งนี้องค์การเภสัชกรรมก็ควรเลิกผลิตนำเข้ายาฟาวิพิราเวีย และไม่ควรส่งยาฟาวิพิราเวียให้ร้านขายยาและโรงพยาบาลอีกต่อไปค่ะ